เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ผมเคยได้อภิปรายเนี่ย ก็มีความตั้งใจครับที่อยากจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงบริษัท ACE หรือ Absolute Clean Energy ซึ่งเป็นบริษัทที่ผมเคยพาดพิงว่าเป็นเครือข่ายของมูลนิธิป่ารอยต่อซึ่งเป็นมูลนิธิที่มีประธานของมูลนิธิคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก่อนอื่นผมต้อง พูดอย่างนี้ว่า บริษัทนี้นะครับเป็นบริษัทที่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเจ้าของนะครับคือกลุ่มทรงเมตตานะครับ ซึ่งกลุ่มทรงเมตตาเนี่ยคนบุคคลสำคัญก็คือคุณวิรชัยทรงเมตตา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่มีบทบาทนะครับอยู่ใน ตำรวจอีกแล้วนะครับแต่ครั้งหนึ่งตัวท่านเนี่ยเคยได้เป็นรองผบ.ตร.นะครับ คุณวิรชัยนะครับเป็นรองผบ.ตร.นะครับในยุคที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้คุมตำรวจนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าคุณวิรชัยเนี่ยมีตั๋วช้างกับเขาหรือเปล่านะครับได้ตั๋วสร.1หรือเปล่านะครับพี่ๆตำรวจก็คงจะพอจะทราบกันดีนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าตัวท่านเนี่ย ได้ผลจากผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆนะครับคุณวิรชัยก็เป็นนายตำรวจท่านหนึ่งที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับและเป็นการเติบโตที่ต้องบอกว่าเป็นตำรวจ ระดับหมื่นล้านนะครับซึ่งมีไม่กี่คนหรอกครับที่จะร่ำรวยขนาดนี้ อย่างไรก็ตามครับบุญวาสนาของคุณวิรชัยเนี่ยก็เรียกว่าหมดลงนะครับเมื่อปรากฏว่าตัวท่านถูกปลดจากการเป็นรองผบ.ตร.สิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่คุณ วิรชัยทรงเมตตานะครับถูกปลดลง ปรากฏว่าราคามูลค่าของบริษัท ACE หายไปเป็นหมื่นล้าน น่าแปลกไหมครับบริษัทที่ควรจะมีความมั่นคงทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับอยู่ๆนะครับเรื่องของบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับ ที่ถูกปลดจากตำแหน่งกลายเป็นว่าทำให้มูลค่าของบริษัทหายเป็นหมื่นล้านมูลค่าหุ้นแต่เดิม4บาทกว่าๆนะครับอยู่ๆก็เหลือ3บาทกว่าๆนะครับคุณวิรชัยอยู่ๆจนลงทันที สิ่งหนึ่งมันก็อาจจะแสดงให้เห็นว่านั่นคือราคาของ connection ที่คุณวิรชัยได้รับ ที่มูลนิธิป่ารอยต่อซึ่งเป็นมูลนิธิที่มีเครือข่ายอย่างกว้างขวางเชื่อมกับกลุ่มทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนพลังงานเป็นกลุ่มทุนที่มีอิทธิพลทั้งในประเทศและนอกประเทศต่างๆมากมายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวดองหนองยุ่งอยู่ไม่เคยแห้งนะครับ ผมยังจำได้ว่าในวันที่พลเอกประวิตรยังเรืองอำนาจนะครับทุกๆวันนะครับจะมีตำรวจนะครับ ต้องตื่นตั้งแต่เช้านะครับไปหาลุงป้อมนะครับเพื่อให้ลุงป้อมได้เห็นหน้า นี่คือสภาพของป่ารอยต่อที่เป็นเครือข่ายอำนาจที่ผมได้อภิปรายใน การอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบแรกนะครับเกี่ยวกับป่ารอยต่อ หลังจากที่ คุณวิรชัยทรงเมตตานะครับถูกปลดและมูลค่าของบริษัทหายไปเนี่ย ผมก็ทราบมาว่าบริษัทแห่งนี้นะครับ ก็ ยังคงดำเนินธุรกิจต่อไปแต่มูลค่าของบริษัทก็ไม่เคยกลับมาได้เลย ซึ่ง ตลอด7 ปีที่ผ่านมาความน่าสงสัยอย่างหนึ่งนะครับคือเครือข่ายพลังงานซึ่งเกี่ยวข้องกับคสช.เนี่ยตลอด7 ปีของการตลอดหลายปีของการรัฐประหารที่ผ่านมาเราจะพบว่า กลุ่มทุนเหล่านี้มีการเติบโตและมีความ เจริญงอกงามเป็นพิเศษ ไม่ต้องเอ่ยชื่อหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทพลังงานนะครับสามารถกลายเป็นบริษัทหมื่นล้านในเวลาไม่กี่ปี นี่คือสภาพที่แสดงให้เห็นว่า เรากำลังอยู่ในประเทศที่มีบริษัทพลังงานจำนวนมากได้ประโยชน์ แต่คำถามที่สำคัญคือภายใต้การได้ประโยชน์ของบริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทพลังงานเนี่ย ประชาชนได้อะไร ถามว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมาก นะครับที่ทราบ อย่างที่นาบอนเนี่ย เขาถูกบอกว่าจะซื้อที่ดินเอาไปทำตลาดแล้วสุดท้ายมันจะกลายเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลซึ่งผสมไปกับโรงไฟฟ้าพลังงานขยะเนี่ยถามว่าพี่น้องประชาชนที่นั่นได้อะไร ถามว่าการที่เรามีโรงไฟฟ้าที่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมทั้งที่ประเทศนี้เรามีพลังงานไฟฟ้าเกินกว่าจุดพีคหรือจุดสูงสุดอยู่แล้วเนี่ย คำถามก็คือทำไม เราจะต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วประชาชนแทบไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลย เราอาจจะบอกว่านี่คือความมั่นคงทางพลังงานแต่ถามว่าความมั่นคงทางพลังงานที่กดหัวประชาชนโดยที่กลุ่มทุนได้ประโยชน์เนี่ยมันเป็นความมั่นคงพลังงานของใคร นี่คือสภาพที่เรากำลังเจอนี่คือสภาพที่กำลังเป็นไป ภายใต้การนำของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาหลายปีและท่านก็คงหวังว่าจะเป็นอีกหลายสิบปี ดังนั้นนะครับผมขอให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชน ผมไม่คิดว่านี่คือการต่อสู้ของคนไม่กี่คน แต่นี่คือการต่อสู้ของ ประชาชนที่กำลังตั้งคำถามต่อกลุ่มทุนที่กำลังกินรวบประเทศ การต่อสู้ครั้งนี้อาจจะมุ่งตรงไปที่กลุ่ม Absolute Clean Energy ซึ่งเป็นกลุ่มทุนหนึ่งกลุ่ม แต่ในความเป็นจริงแล้วคำถามนี้เป็นคำถามที่กำลังดังที่สุดที่ตั้งคำถามต่อประเทศนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเรากำลังจะสร้างโรงไฟฟ้าโดยที่ไม่สนว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมเลยใช่ไหม เราจะสนแค่ว่ามันจะมีบริษัทอะไรบ้างได้ ส่วนแบ่ง จากโควต้าจากผลประโยชน์ที่เป็นอยู่ ซึ่งผลประโยชน์นี้นะครับมันก็มีหลักฐานซึ่งสามารถหาอ่านได้ในหนังสือเล่มนี้ว่า กลุ่มทุนเหล่านี้ในท้ายที่สุดเขาได้มีการแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับผู้มีอำนาจอย่างไร ผลประโยชน์นี้ ไม่ได้มาสู่พี่น้องประชาชน ผลประโยชน์นี้ถูกแบ่งสรรกันโดยผู้มีอำนาจ ในทางการเมืองและผู้มีอำนาจในทางทุน ซึ่งประชาชนคือผู้ที่ต้องแบกรับความเลวร้ายทั้งหมด กล่าวเฉพาะเจาะจงถึงโรงงานไฟฟ้าแห่งนี้ ผมทราบมาว่าโรงงานไฟฟ้าแห่งนี้ต้องการผลิต จาก ทางของปาล์มนะครับทางของปาล์มนะครับเพื่อเป็นพลังงานชีวมวล เหมือนจะช่วยชาวบ้าน แต่ในอีกนัยยะหนึ่งนะครับ ถามว่าทางของปาล์มเนี่ย มันมีตลอดเวลาหรือเปล่า ถามว่าเราจะสามารถหาพวกชีวมวลต่างๆนะครับมาเผาเพื่อเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ตลอดเวลาหรือเปล่า หรือในท้ายที่สุดก็คือการเอานำขยะต่างๆเข้ามาแล้วมาเผา ซึ่งที่ผ่านมาเรามีบทเรียนจำนวนมากเกี่ยวกับโรงงานไฟฟ้านะครับซึ่งก่อให้เกิดมลพิษ ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนมาก เราเคยได้ยินตลอดเวลา ว่าโรงไฟฟ้านั้นปลอดภัยโรงไฟฟ้านั้นเป็นพลังงานสะอาดเรามีเทคโนโลยีจำนวนมากที่มาช่วยเหลือประชาชน ในต่างประเทศผมก็พอเห็นอยู่บ้างครับ ที่จะเห็นโรงพลังงานไฟฟ้านะครับที่อาจจะสะอาดอาจจะพอมีอาจจะหาได้ แต่ทุกครั้งครับที่มีการเอา ไอเดียเอาความคิดมาตั้งโรงงานไฟฟ้าเมื่อเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยในท้ายที่สุดมันก่อให้เกิดมลภาวะก่อให้เกิดมลพิษต่อพี่น้องประชาชนในหลายๆกรณี แล้วเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างกรณีที่แม่เมาะนะครับมีประชาชนจำนวนมากมีผล ที่ชัดเจนในทางการแพทย์ว่าพวกเขาในกระแสเลือดของพวกเขามีไซยาไนด์แฝงอยู่ ผลประโยชน์ของกลุ่มทุนไม่กี่กลุ่ม กลายเป็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน ดังนั้นนะครับผมจึงขอสนับสนุนนะครับ พี่น้องประชาชนในการต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเอง พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถาม และเราไม่ควรจะเอาเรื่องของโควิด มาใช้ในการเป็นข้ออ้างเพื่อดำเนินคดีกับพวกเขา การต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของพวกเขาเขากำลังทำเพื่อเราพวกเราทุกคนนะครับ ดังนั้นนะครับเราควรช่วยกันในการสนับสนุน ผมคิดว่านี่ไม่ใช่เป็นการปฏิเสธการพัฒนาแต่เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่บรรดาเหล่าธนาคารต่างๆผู้สนับสนุนต่างๆต้องปฏิบัติตาม ก็ขอให้กำลังใจอีกครั้งนะครับและก็ยืนยันว่าในส่วนของผมและพรรคก้าวไกลเราจะร่วมผลักดันร่วมต่อสู้เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิชุมชนที่แข็งแรงนะครับและทำให้พี่น้องประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเอง สุดท้ายนี้นะครับใครสนใจ เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเครือข่ายของป่ารอยต่ออยากรู้จัก Absolute Clean Energy ที่มากขึ้นอยากรู้ว่ามีกลุ่มทุนอะไรอีกบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอาณาจักรของพลเอกประยุทธ์ของพลเอกประวิตรสามารถหาซื้อได้นะครับก็เล่มละ250 บาทก็ขอทายอินกันตรงนี้เลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ มอบให้ด้วยครับ